สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ ลืมนึกชื่อช่องตัวเองไม่ออก อ่า วันนี้มีสามนอยอย่างเดียวเนาะสามนอยช่วงเย็นนอยพินอยปกนอยวีช่วงเย็นนะ อ่า ก่อนไปดูสามนอยผลสามนอยเมื่อวานนะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็แอดฝาก เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้นะ ว่าเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ ฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดนะ อ่ามาดูสามนอยเมื่อวานเนาะ สามนอยเมื่อวาน เน้นๆมาเลยนะจ๊ะ เน้นๆมาเลยนะ อ่ามาดู มาดูนอยพีนะนอยพีมาสามแปดสามห้าสองอันนี้ไม่เข้านะ อันนี้มา มาตัวเด่น มาตัวเด่นสองตัวของเมื่อวานเนาะห้าสองอะ แล้วก็นอยพีเอ่อนอยปกนอยปกนะ นอยปก ศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งมาเน้นๆนะ เน้นๆอีกแล้ว เน้นเจ็ดหนึ่งฟันเจ็ดเน้น เน้นเจ็ดหนึ่งนะ แล้วก็นอยวีหกศูนย์ห้าแปดสี่อันนี้ได้รูดสี่นะ ได้แค่รูดสี่นะ เจาะให้เข้าเนาะเจาะเอ่อเจาะก็เฉียดแต้มเดียวเจ็ดสี่แปดสี่แต้มเดียวนะ โอเคนะ เดี๋ยวมา ดูสามนอย อ่าวันนี้กันเนาะ อ่ามาจ้ะมาดูสามนอยวันนี้นะ วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะ เมื่อวานลืมบอกไปว่าเป็นวันพระเนาะ ลาวเลยมาเบิ้ลเลย แอดก็ได้แค่รูดหนึ่งเท่านั้นเนาะเมื่อวานลาว อ่าวันนี้ วันนี้สามนอย สามนอยช่วงเย็นวันนี้วัน อังคารนะ วันอังคารเลขกำลังวันสามศูนย์ห้าสองตัวหกสามแล้วก็ เน้นวิ่งบนสี่ห้าหกนะ เอามาดูฟันกันเลยนะว่าแอดแอดฟันอะไรนะ วันนี้วันวันอังคารเนาะ แอดฟันศูนย์ ลองสองอย่าลืมเอาศูนย์สองไปเล่นเป็นตัวเจาะนะ ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สองหนึ่งสองสาม สองเจ็ด เน้นศูนย์ห้าสองห้า สามตัวศูนย์สองหนึ่ง สองสามศูนย์ เก้า สอง สาม โอเคนะจ๊ะวันนี้ วันนี้ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ฟันศูนย์ลองสองอย่าลืมเอาศูนย์สองไป เล่นเป็นตัวเจาะนะแล้วก็ เจาะตัวฟันศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์เจ็ดตัวรองสองหนึ่งสองสามสองเจ็ดแล้วก็เน้นศูนย์ห้าสองห้านะ สามตัวศูนย์สองหนึ่งสองสามศูนย์เก้าสองสาม อ่ะวันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เลขกำลังวันสามศูนย์ห้าสองตัวหกสามแล้วก็ เน้นวิ่งบนสี่ห้าหกเนาะ โอเคนะจ๊ะวันนี้ ก่อนไปแอดฝากกดติดตามนะ ฝากติดตามช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็ฝากเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปดูผลงานแล้วก็กดติดตาม ไปดูหน้าเพจได้นะว่าแอดวางเลขเข้าหรือไม่เข้ายังไงเนาะชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆเนาะโอเคนะวันนี้แอดไปก่อนนะจ๊ะเจอกันพรุ่งนี้มีลาวนะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า